คนไทยอดดูของดีหลังกองทัพไทยกับเขมรดอเจรจาปรับความเข้าใจกรณีทหารเขมรเสียหน้าหลังทหารไทยห้ามร้องเพลงชาติเขมรในปราสาทตาเมือนธมจนฟาดงวงฟาดงาใส่ทหารไทยท้าจะยิงก็ยิงในขณะที่ชาวเขมรที่เห็นข่าวนี้ทำเป็นงงบอกว่าวัดก็วัดเขมรแผ่นดินในอดีตก็เคยเป็นของเขมรแล้วทำไมเขมรจะร้องเพลงชาติเขมรไม่ได้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ จากกรณีที่นายทหารชาวเขมรพาประชาชนชาวเขมรส่วนหนึ่งนะครับข้ามาเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนธมก่อนที่จะทำกิจกรรมที่ขัดกับข้อตกลงด้วยการร่วมร้องเพลงชาติเขมรบริเวณปราสาทจนทำให้เจ้าหน้าที่ไทยนะครับต้องเข้าทักท้วงห้ามปรามก่อนที่จะมีปากมีเสียงโดยที่นายทหารเขมรคนนี้ที่น่าจะรู้สึกว่าตนเองเสียหน้าก็มีการพูดจาท้าทายนะครับประมาณว่าที่ดินตรงนี้ห้ามคนไทยก้าวขาเข้ามาแม้แต่ข้างเดียวถ้าหากว่าอยากจะยิงก็ยิงเลยแหมก็พูดไปโดยที่ไม่ได้ดูเลยนะครับว่าทหารไทยตอนนั้นก็ยืนไม่ใช่แค่ขาข้างเดียวนะครับแต่ว่าสองขาเลยที่สำคัญมีคอมแบทหลายคู่ด้วยนะครับซึ่งข่าวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าดูเหมือนว่าสื่อเขมรจะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับข่าวนี้มากนักจะมีก็แต่สื่อของพรรคฝ่ายค้านเขมรเพียงเจ้าเดียวนะครับที่มีการรายงานข่าวนี้โดยที่สื่อเขมรนะครับก็มีการลงคลิปตั้งแต่ตอนที่มีปากมีเสียงไปจนถึงตอนที่เจ้าหน้าที่ไทยและกัมพูชาต่างก็ได้มีการเข้ามาเจรจาพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจกันแล้วก็เรียกว่าข่าวนี้มาไวไปไวจบเร็วต่างคนต่างแยกย้ายอ้าวกลับบ้านนอนแม่ก็เรียกว่าคนไทยสายบู๊ทั้งหลายนะครับก็อดดูอะไรดีๆไปตามระเบียบแต่ว่าก็ยังมีความคิดเห็นของชาวเขมรที่มีการพูดถึงข่าวนี้นะครับซึ่งทางผมเองก็จะนำความคิดเห็นของชาวเขมรมาอ่านให้ฟังกันจะได้รู้กันนะครับว่าพวกเขามีมุมมองหรือว่าความมั่นหน้าต่อข่าวนี้กันขนาดไหนบ้างความคิดเห็นของชาวเขมรคนแรกนะครับคนนี้ก็มาใส่ความไทยเลยว่าประเทศไทยเนี่ยถูกชาวโลกขึ้นบัญชีดำว่าเป็นแหล่งลักพาตัวจนนักท่องเที่ยวทั่วโลกไม่มาเมืองไทยแต่ว่าสื่อไทยเนี่ยกลับรายงานข่าวว่าแก๊งจีนเทาอยู่ในพม่าและกัมพูชาไทยมักจะใช้กลยุทธ์เก่าๆอย่างข่าวล่าสุดที่ฝ่ายทหารไทยเนี่ยเป็นฝ่ายที่ลุกล้ำดินแดนกัมพูชาจากนั้นก็ให้นักข่าวไทยรายงานว่าทหารกัมพูชาลุกล้ำดินแดนไทยช่างเป็นสื่อที่ราคาถูกจริงๆต่อมาก็อ้างหน้าตาเฉยว่าที่ไหนมีวัดเขมรก็แสดงว่าที่นั่นเป็นดินแดนเขมรแต่ว่าทำไมทหารไทยถึงเข้ามายึดดินแดนของเขมรและอีกอย่างแค่ร้องเพลงในดินแดนเขมรมันผิดตรงไหนรัฐบาลเขมรทำไมถึงไม่สนใจเรื่องนี้ ต่อมากล่าวถึงนายทหารเขมรว่าดินแดนตรงนั้นเป็นของเขมรทำไมเขมรต้องกลัวพวกมันด้วยผมชอบคำพูดของนายพลจัตวาเนียวงศ์ที่พูดกับทหารไทยคนเป็นผู้นำกองทัพต้องแบบนี้อย่าได้แสดงความหวาดกลัวเมื่ออยู่ต่อหน้าศัตรู ต่อมาครับกล่าวว่าฉันสนับสนุนคำพูดของนายทหารเขมร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาวกัมพูชาจะกลัวอะไรกับประเทศไทย แล้วนั่นมันวัดเขมร ทำไมฝ่ายไทยถึงกล้าลุกล้ำ ต่อมาก็กล่าวคล้ายกันว่าฉันสนับสนุนคำพูดนายทหารเขมร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่กลัวโจรสยาม แต่ว่าชาวเขมรคนต่อมาคนนี้ก็มีมุมมองที่แตกต่างออกไปนะครับ ก็บอกว่าบางคนคิดว่าการแสดงออกแบบนั้นคือชัยชนะ แต่ว่าความจริงเขมรนั่นแหละคือผู้แพ้ ประเทศไทยมีอิสระมากกว่าเขมร ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ก็มีการพูดในเชิงท่องเที่ยวนะครับว่าเมื่อปี สองพัน ไทยอนุญาตให้ชาวเขมรเข้าไปเยี่ยมชมปราสาทแห่งนั้นได้ ปรากฏว่ามีชาวกัมพูชาหลายหมื่นคน เดินทางข้ามภูเขาข้ามเนินสูงต่ำเพื่อไปเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนธม ถนนหนทางฝั่งไทยเนี่ยเดินทางไปมาสะดวกต่างจากฝั่งเขมร ต่อมาครับยุว่าเขมรควรจุดพลุจากเหตุการณ์นี้ ใครที่รักชาติต้องทวงก่อกูดขึ้นมา ต้องปฏิบัติการแบบสายฟ้าแลบ ยิงถล่มคลังอาวุธของสยามก่อนเลย สยามชอบดูหมิ่นประเทศอื่น ดูหมิ่นชาวเขมร ดินแดนอังกอร์ที่ยิ่งใหญ่ ต่อมาครับถามว่าทำไมเขาถึงไม่ขอกำลังเสริมมาเผชิญหน้ากับไทยไปเลยฉันรู้ว่าท่านนายพลเป็นคนดี การที่ไทยลุกล้ำอธิปไตยของคนอื่นเนี่ยมันขโมยดีๆนี่เอง และที่สำคัญประเทศไทยได้เข้าครอบครองวัดเขมรไปตั้งหลายแห่ง ต่อมาครับคนนี้มาบิวอารมณ์ว่าไหนมีใครบ้างที่กลัวสยาม ดินแดนเขมรถ้าหากว่าไม่มีคนขายแผ่นดิน ก็ไม่มีใครกล้ากับเขมรหรอก ความคิดเห็นนี้ไปถามพ่อจีนก่อนดีกว่าไหมครับ ต่อมาถามว่าฉันสงสัยว่าวัดขอมเนี่ยทำไมมันถึงได้ไปอยู่ในดินแดนของสยาม ต่อมาครับมันจบแล้วเขมร ความภูมิใจทุกอย่างเนี่ยได้ถูกทำลายลงแล้ว ถ้าหากว่าเราเข้มแข็งก็คงจะไม่มีใครกล้าหือ แต่ถ้าหากว่าเราอ่อนแอ แม้แต่ยุงก็ยังดูหมิ่นเรา ต่อมาครับถามว่าทำไมข่าวนี้ถึงไม่มีสื่อท้องถิ่นรายงานเลย แต่ว่าต่อให้ทหารไทยบอกว่าเรายืนอยู่บนแผ่นดินไทย แต่ว่าถึงยังไงวิหารนั่นมันก็เป็นของเราอยู่ดี คนต่อมาก็เข้ามาบ่นว่าเพราะว่าเราอ่อนแอเขาถึงเอาก่อกูดไป แม้แต่วัดก็ยังเอาไปอีก ถามจริงๆว่าเคยมีบรรพบุรุษไทยเนี่ยอาศัยอยู่ในดินแดนขอมบ้างไหม มุมมองต่อมาครับกล่าวว่าวัดอยู่ในดินแดนของเราพวกมันนั่นแหละที่ผิดคำพูดของนายทหารคนนี้น่านับถือมากอย่างนี้สิถึงจะเรียกว่าเข้มแข็ง ต่อมาเลยครับกล่าวว่าถ้าหากเราไม่เข้มแข็งเราก็จะต้องกลัวไทยไปตลอดตรงนั้นเนี่ยมันเป็นดินแดนของเขมรชัดๆแต่ว่าเขมรกลับต้องมาเชื่อฟังสยามสยามยึดทั้งคนทั้งดินแดนเขมรไปจนหมดแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวผมว่าเรามาฟังความคิดเห็นของคนไทยบางส่วนกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนแรกก็กล่าวสั้นๆนะครับว่าอยากรบกับเขมรว่ะ ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ก็มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับนายทหารเขมรนะครับว่าพลตรีเนียวงศ์ผู้บัญชาการกองทัพน้อยที่ สี่สี่สอง รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัยของเขมรติดเขตพื้นที่อำเภอช่องจอมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นายพลคนนี้อยู่ในพื้นที่มานานมากไม่ได้ย้ายไปไหน ต่อมาครับกล่าวว่าเขามายั่วยุโดยใช้ความทุเรศที่เอาผู้หญิงมาบังหน้าทำเป็นว่ามาร้องเพลงชาติจะบอกชาวโลกว่าฉันแค่มาร้องเพลงชาติฉันผิดหรือก็ผิดสิเพราะว่าดันมาร้องเพลงในเขตประเทศไทยฉลาดก็ให้ฉลาดจนจบคิดว่าทหารไทยเขารู้ไม่ทันหรือเข้ามาในเขตเขาดันมากลางเบ่งกล้ามอีกถ่ายคลิปส่งไปที่กฎหมายทหารระหว่างประเทศเลยถ้าหากว่าเกิดตูมตามอะไรขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้เริ่มก่อนเพราะว่าเป็นฝ่ายถูกยั่วยุมาตลอด ต่อมาครับกล่าวว่าเขาขู่เราเราก็ขู่ไปบ้างเออาก็เจรจาทางการทูตหน่อมน้ำจริงๆเลยอย่างไม่ต้องรบแต่ก็ควรแสดงบทบาทไปบ้างเราพูดโต้ตอบแรงๆไปเลยระดับทหารไทยคันไม้คันมือมามากพอแล้วแต่ว่าผู้มีอำนาจที่ดูแลกำลังสูงสุดควรทำตัวให้แข็งแกร่งหน่อย ขืนเป็นอย่างนี้หมูมันไม่กลัวหรอกแสดงตัวเป็นราชสีห์หน่อยครับท่าน คนสุดท้ายนะครับหมั่นไส้ไอ้นายพลเขมรว่ะถึงเวลาจะต้องยิงกันจริงๆเนี่ยมาลึงถือปืนเดินนำหน้าลูกน้องมานะอย่าเอาแต่มุดหัวอยู่หลังลูกน้องยิงกันทีไรเนี่ยร้องไห้งอแงออกสื่อฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้ตลอด อ้าวเราก็ถือว่าเป็นมุมมองบางส่วนที่ผมหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับกับความคิดเห็นของทั้งชาวเขมรนะครับรวมถึงชาวไทยกับกรณีที่นายพลเขมรนะครับมาเบ่งกล้ามในเขตประเทศไทยแต่ว่าโชคดีนะครับที่มีชีวิตรอดกลับไปได้แต่ว่าเพื่อนๆนะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วมีความคิดเห็นหรือว่ามีอะไรอยากจะบอกกับชาวเขมรบ้างยังไงก็เช่นเดิมนะครับแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนก็ได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ